ตั๊กแตน ชลดาตอบแทนพระคุณช่างทำผมส่วนตัว นับเป็นศิลปินยอดกตัญญูอีกหนึ่งคนของวงการสำหรับศิลปินขวัญใจแฟนๆ ตั๊กแตน ชลดา ที่เมื่อวันก่อนเธอได้หอบเงินแสนไปมอบให้กับช่างตัดผมส่วนตัวของเธอ ถึงกับช็อกและร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจและปลื้มใจ โดยตั๊กแตนได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ตั๊กแตน ชลดาว่า Happy Birthday แม่โอ ช่างทำผมที่ดูแลฟูมฟักตั๊กแตนมาตั้งแต่ยังเป็นวุ้น ดูแลกันมา 20 ปี แตนไม่ได้มองแม่เป็นแค่ช่างทำผม แต่แตนรักแม่เหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่ง แม่ผู้เป็นเบื้องหลังเนรมิตให้ตั๊กแตนไปยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างาม เหนื่อยด้วยกันมาเยอะ อยู่ด้วยกันมาในทุกช่วงชีวิตของตั๊กแตน ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ จนตอนนี้แม่ก็ยังไม่หายไปไหน และตั๊กแตนก็ทิ้งท้ายอีกว่า ของขวัญที่ให้แม่เทียบเท่ากับความรู้สึกที่แม่มีให้แตนไม่ได้ ใจถึงใจเรารู้กันอยู่ในใจนะแม่ เราจะดูแลกันและกันแบบนี้ไปตลอดนะคะ รักๆ ตั๊กแตน ชลดา พร้อมแท็กหาสุรชัย ซึ่งในคลิปหลังเซอร์ไพรส์ทำเอาคนที่อยู่ในคลิปและแฟนๆ ที่ได้ชมคลิปต่างก็ปาดน้ำตาและอมยิ้มในความน่ารักของศิลปินสาวในเวลาเดียวกัน และเมื่อถามถึงเส้นทางบนสายดนตรีกว่าจะมีถึงจุดนี้วันนี้นั้น กลายเป็นนักร้องหญิงแถวหน้าของเมืองไทย ตั๊กแตนเล่าไปยิ้มไป ในความภาคภูมิใจกับการสู้ไม่ถอยของตัวเอง สู่วันที่ไม่หยุดเรียนรู้สำหรับเส้นทางการเป็นนักร้องก็เริ่มจากการประกวด วิ่งไล่ประกวดประมาณ 8 ปี ก่อนเข้าวงการมีเวทีไหนก็ไป ทำงานไปด้วยประกวดไปด้วย ชอบด้วยหารายรับเสริมด้วย จะเรียกว่าเดินสายล่ารางวัลก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงของแม่พุ่มพวง 8 ปีที่เดินสายประกวดได้รางวัลแทบจะทุกเวที ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็มีตกรอบบ้าง ตอนนั้นไม่กล้าหวังจุดที่จะมาเป็นนักร้องเลย แค่ได้รายได้จากการประกวดร้องเพลงก็พอใจแล้ว การร้องเพลงของแตนใช้ครูพักลักจำเอา เวทีที่ทำให้มาเป็นนักร้องจริงๆ คือเวที First Stage Show เวทีเดียวกับไอซ์ ศรัณยู ป๊อปปองกูล ตอนนี้แตนก็กลับมาร้องเพลงแนวเดิมที่แฟนๆชอบ เป็นเพลงลูกทุ่งที่มีเนื้อหาดีๆ มีสาระ น้ำเสียงกินใจ เพราะก่อนหน้านี้เราปล่อยเพลงสนุกๆมาเยอะ เพื่อ entertain ตอนนี้ก็กลับมาเอาใจแฟนๆเพลงเหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงฟัง จริงๆ แตนมองว่าการทำงานของแตน เราไม่อยากนิ่งอยู่กับที่